ย่านี่ละย่านี่ละ ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็จะเข้าไปข้างใน
ชีวิต ยูทูบนะคะ ก็คือการตั้งกล้องไว้แล้วก็หลบ เพิ่นมาตั้งกล้องไว้
นิ้วกินแล้วบอกให้
กินแล้วกินแล้วก็พากันมาเจ้าก็ใครกินนะถ้วยอันนี้ค่ะ ถ้วยข้ากวกได้ยา เราก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะมาฝากย่า โอ้ยอยู่ฝั่งทางถนนเลย เราก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากแต่ย่าต้องรีบมาเฝ้าโดมและโทรศัพท์ก็ย่อลงย่อลง
ย่าลงต่ำลงมา
นี่โทรศัพท์ก็ย่อลงย่อลงเนี่ยจริงเลยโทรศัพท์ย่าสินะ
ยัง เห็นอยู่แล้วบอก เด็กอยู่ไหม
เห็นเห็นเห็นยังอยู่ยังอยู่
ได้ยัง
อ่ะย่ากินแซ่บ
เรื่องยังนะ รู้วะ
รับซื้อน้ำเราซื้อมาฝาก
ก็คือ
เดี๋ยว บอกแล้วว่าถ้าเราได้ไปนะเราได้กิน ไปเฝ้า โอเค ถ่ายคลิปก่อนนะ กับการอัปเดตก็ได้ไอ้นั่นเด้ย่าได้แต่ก็ได้เห็นบ่ อะไรก็ ของดีว่า
ต้นปูน
ของดีต้นคูณ
ตาปูน ตาปูน
เขาเรียกตาคูณบ่ย่า
จะได้
สรรพคุณแบบใด
ขอฟัง
ของคำคูณ
ปูน ไม่ได้นะค่ะถ้าเรื่องไม่ได้ก็ได้
บอก เอาไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โอ้ย
<laughs> อร่อยบ่
อร่อยมาก
กินแซ่บๆคำใหญ่ๆคือไอ้เสือสอนน่ะเฮ็ดเบิ่งกันนะเพื่อเทียบปัง
ออโต้เหรอ
<laughs> อาจารย์เสือสอนแล้วทำยังไงอาจารย์เสือสอนน่ะ
น้ำเสือสอนบอกว่า
กินคำโตๆ <laughs>
ทำไมมันแรงจังเลยปุ๊บ
ฮะ ย่ากินแซ่บเออ
แซ่บ
เออ
ขอบคุณเจ้าของซื้อให้นะคะก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ฝนตกแรงแต่ จากความไม่ไหว
ตรงไปข้างนอก
โอ้ ย
ต้องไปข้างนอก
ลมฝนลมฝน ลมฝนสุดยอดมากเลยนะคะตอนนี้ อันนี้ก็คือเป็น บรรยากาศสดๆนะคะจากจำปาดงนะคะ จากวังปู่นะคะนี่ บรรยากาศสดๆเลยนะคะลมฝนลมฟ้าเอาไปแนวกังหม เราก็ถ่ายบรรยากาศฝนตกให้ FC ได้ดูนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รับชมคลิปนะคะ อย่างน้อย 5 นาทีนะคะ อุ้ย ผู้น้ำท่วมแล้วผู้นะ ผู้เด้อ ผู้นะ ผู้นะ ชุ่มฉ่ำ อุ้ย ลมฝน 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 ผู้นะ ผู้นะ ผู้นะ
โอ้ จั
กแล้ว แต่ฟ้ามันก็คือยังแจ้งอยู่ได้ล่ะผู้ ท้องฟ้า โอ้ย ย่านฟ้าฮ้อง ย่านฟ้าดัง ฮะ ลมฝน ลมฟ้า ฟ้าลม เอ้ย นะ
ร้าน
คานเงินานคานเงิน
ร้
ทาง FC เบิ่งบรรยากาศเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ วันฝนตกเราสามคนเฝ้านา ตอนฝนกำลังจะมา โอ้ย แล้วก็ค่อย เออ ราคาเลย เราไปเบิ่ง
จะหนอกเจาะ
เอา
สำหรับ
ยัง
กับข้าวนะคะ
นี่
สำหรับกับข้าวคนเฝ้านา
<laughs> ก๋วยเตี๋ยว <laughs> สู้ๆ
คนเฝ้านา
<laughs>
ฝนตกฝนตก
ฝนตกนะคะ
เราต้องวิ่งมาอยู่หลบภัยตรงนี้ ฝนแรงมาก
ฝนตกฝนตกฟ้าฮ้อง
มาเป็นกำลังใจให้คนเฝ้านาด้วยนะคะ
ชมคลิปให้5 นาที ขอ 5 นาทีนะ
ดูให้ไม่ ขอให้ดูให้5 นาทีครึ่งนะคะ เราจะ
พายุฝน
ไปก็กำลัง
กิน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 โชว์ FC นี่คำแซ่บๆเอาคำใหญ่ๆบอก เอาอาจารย์เสือสอนแล้วพี่อยาก
แล้วมันจะสมัครก๋วยเตี๋ยว
โอ้ หล่นก่อย แซ่บกินแซ่บ
น้ำไหล น้ำไหลแล้วคุณ ท่วมแล้ว ท่วมหน้าร้านกู้แล้ว
เราหันไปดู บรรยากาศข้างนอก
หันไปดูข้างนอก
โอ้โหส่องรถนี่ เรานี่นะคะนี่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 
เข้าร้านแล้ว
มันชุ่มฉ่ำแค่ไหน
เราจะไม่ได้รดน้ำอาทิตย์หนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ